สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการผสมน้ำยาหล่อเย็น RANDOCUT 500 โดยอัตราส่วนผสมที่เหมาะสมของ RANDOCUT 500 นั้นจะอยู่ที่ 5-8% โดย RANDOCUT 500 1 ลิตร สามารถใช้ผสมกับน้ำได้ 20 ลิตร เพื่อความง่ายต่อการตวง เราสามารถใช้ถังใบนี้แทนการตวงได้นะครับ โดยถังใบนี้สามารถผสม RANDOCUT 500 1 ลิตร ได้พอดี ในส่วนวิธีการผสมที่ถูกต้องนะครับ เราควรเทน้ำยาหล่อเย็นตัวผลิตภัณฑ์ RANDOCUT 500 ลงในน้ำเสมอนะครับ เพื่อป้องกันการตกตะกอนแล้วก็ช่วยให้น้ำยาหล่อเย็นละลายตัวได้ดีนะครับ และกวนไปในทิศทางเดียวกันเป็นแบบวนนะครับ สำหรับหากใครที่ใช้น้ำยาหล่อเย็นในปริมาณที่ไม่มาก เราแนะนำวิธีที่ง่ายสำหรับการกะปริมาณที่เหมาะสมกับการผสม RANDOCUT 500 นั่นก็คือขวดน้ำนะครับ โดย RANDOCUT 500 ทุกๆ 3 ฝา สามารถผสมน้ำยาหล่อเย็นพร้อมใช้ได้เท่าขวดน้ำนั่นเองครับ โดยหากท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์น้ำยาหล่อเย็น RANDOCUT 500 สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ